หมายเลข2ลูกกระโดดไขว้ครั้งที่สอง
5-3
ครั้งที่สอง หมายเลข
ลูกกระโดด
ลูก ครั้งที่สอง
ดี SCB ได้แต้ม ฮอนด้าได้แต้ม
ฮอนด้าได้แต้ม13 เท่า
ดีฮอนด้าได้แต้ม
2-1
ฮอนด้าได้
ฮอนด้าได้แต้ม
อาจารย์ปวินวชิรายานจังหวัดกำแพงเพชร
นครปฐมได้แต้ม
ที่สนามที่4รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียน เบญจมราชูทิศราชบุรีประกอบไปด้วยหมาย
อย่าลองเคยลองไปเล่นน้ำเหรอ รับไว้ <laughs> ยืนหนาตายบ้างแล้ว เปิดบอกว่าให้ยาลองลงไปรับดู ผมไม่เล่นด้วยนะครับตอนที่ไปแข่ง
ได้แต้ม อินเทอร์ได้แต้ม
สโมสรฮอนด้าได้แต้ม
ลูกหน้าเท้าครั้งที่สาม
3 เท่า
การทีมชาวราชขา ชลบุรีครับชาวราชขาชลบุรีเชิญส่งไปที่นักกีฬาในประเภททีมเดี่ยวหญิงครับ
ฮอนด้าได้แต้ม